สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ ก็ตาม request นะครับ วัยรุ่นนะครับ พี่ผมขอชุดสีเจ็บ สีเจ็บธรรมดาไม่ได้นะครับ ต้อง Limited Edition ด้วยนะครับ มาร้านหทัยจัดให้นะครับ กับชุดนะครับ ตีเหยื่อปลอมนะครับ สีเจ็บที่สุดแห่งปีนะครับ แถมยัง Limited Edition นะครับแหมกว่าจะหาสีที่มันเข้ากันได้ขนาดนี้นะครับ มันหายากจริงๆนะครับ กับชุดนูโวนะครับ ประกบกับรอกฟิกเทคคอปบ้า Limited Edition นะครับ ตัวนี้นี่เป็นสี limited นะครับนันนิกทำมานะครับทำแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ผมมีมาซ้าย 10 ขวา 10 นะครับ อันนี้ไปขอจิกร้านคนรู้จักกันมานะครับ ฉะนั้นใครที่ตามหาอยู่นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่าต้องจัดด่วนๆนะครับ จับคู่กับคันนูโว2นะครับแบงค์ Super X Cross แท้ทั้งเส้นนะครับ ดีไซน์ Japan นะครับ ท้ายทรง pin bowling นะครับ ไกด์ซิกนะครับ สวยมาก เรียกได้ว่าการเก็บงานนี่สไตล์ Japan เลยนะครับ แล้วพอมาเจอกับรอกสี Limited Edition ตัวนี้เข้าไปนี่เรียกว่าโดนเลยนะครับ นอกจากสีเจ็บแล้วยังต้อง Limited ด้วยนะครับ นี่หทัยจัดให้นะครับนะครบชุดนะครับ ครบชุดนะครับ 3,590 บาทเท่านั้นนะครับ ครบชุด 3,590 บาทนะครับ นี่ดูความหล่อ ดูความหล่อนะครับ คันเป็นคัน 2 ท่อนนะครับนะคัน 2 ท่อนนะครับ มีเวท 87 กับเวท 10 20 เดี๋ยวผมแถมสาย PE ให้ไปเลยละกัน 1 ม้วนนะครับนะ3,590 บาท แถมสาย PE 1 ม้วนนะครับนะพร้อมใช้งานทันทีสาย PE ก็ 250 นะครับ ผมแถมให้เลยฟรีๆนะครับเรียกได้ว่าตอบโจทย์แน่นอน ตอบโจทย์วัยรุ่นนะครับ สายจี๊ดเอาเป็นว่าฝนนี้ถือไปตีชะโดตีช่อนที่ไหนนี่ หล่อแน่นอน รับรองเกิดครับ รับรองเกิดนะครับโอเค ทักมาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 ได้เลยนะครับ อย่าลืมเลือกซ้ายเลือกขวาให้เรียบร้อยนะครับนะแล้วก็คันมี 2 เวทนะครับ 87 กับ 10 20 เลือกให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าผมจัดแค่อย่างละ 10 ชุดเท่านั้นนะครับ ซ้าย 10 ขวา 10 เพราะมันมีแค่นี้นะครับ โอเค งั้นต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ